สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้าสู่งาน SET Opportunity Day ประจำไตรมาส 1 ปี 2025 ของบริษัท กัลฟ์ ดีเวลลอปเมนท์ จำกัด มหาชนค่ะ ผู้บริหารที่จะมานำเสนอข้อมูลของบริษัทและตอบคำถามในวันนี้ได้แก่คุณณัฐพล ชื่นสมจิต President ค่ะ คุณยุพาพิน วังวิวัฒน์ CFO ค่ะ และดิฉันณภัทร บุชาสุข Head of IR ค่ะ สำหรับข้อมูลที่จะนำเสนอในวันนี้จะมีเรื่อง Business Update และ Outlook ของ ปีนี้ต่อด้วยผลประกอบการของไตรมาส 1 ปี 2025 ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณยุพาพินนำเสนอข้อมูลของบริษัทค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้เช่นเคยนะคะก็จะมาขออัปเดตผลประกอบการในไตรมาส 1 ปีนี้นะคะแล้วก็ทิศทางที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 นี้ค่ะ ที่ผ่านมาเราได้ครั้งที่แล้วเราได้มีการคุยกันถึงเรื่อง process ในการควบรวมกิจการนะคะแล้วก็ time frame ในการควบรวมระหว่าง Gulf นะคะแล้วก็ InTouch นะคะซึ่งปัจจุบันทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนงานทุกอย่างนะคะโดยเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะคะบริษัท Gulf Energy Development ก็ได้ทำการควบรวมนะคะกับทางบริษัท InTouch เป็นการเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็ได้มีการจัดตั้งเป็นบริษัทใหม่ชื่อ Gulf Development Public Company Limited นะคะแล้วก็ได้เริ่มทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมานะคะซึ่งข่าวดีนะคะที่เราได้รับก็คือ TRIS Rating ได้มีการปรับเพิ่มอันดับเครดิตของบริษัท จากเดิมคือ A บวกนะคะก็ปรับขึ้นมาเป็น AA ลบนะคะแล้วก็ได้มีการปรับเพิ่มอันดับเครดิตหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์นะคะแล้วก็ไม่มีหลักประกันนะคะจาก เดิม A นะคะขึ้นมาเป็น AA ลบนะคะซึ่งตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความ แข็งแกร่งของสถานะทางการเงินนะคะภายหลังการควบรวมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกระแสเงินสดในเรื่องของ Dividend ที่จะได้รับมากขึ้นจากทาง AIS นะคะซึ่ง TRIS เขาก็มองว่าภายใต้ โครงสร้างบริษัทใหม่นะคะก็จะลดความซ้ำซ้อนในการดำเนินงานนะคะแล้วก็สร้างศักยภาพร่วมกันระหว่างธุรกิจพลังงานแล้วก็ธุรกิจดิจิทัลด้วยนะคะซึ่งการควบรวมตรงนี้ไม่เพียงแต่ว่าจะขยายฐานสินทรัพย์ของบริษัทฐานเงินทุนนะคะหรือ EBITDA ที่จะเพิ่มขึ้นนะคะก็ยังส่งผลให้ตัว leverage ratio ของบริษัทลดลงด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มขีดความสามารถในการลงทุนของบริษัทในอนาคตนะคะ สำหรับในเรื่องของการออกหุ้นกู้นะคะ ในช่วง ที่ผ่านมาไตรมาสที่1นะคะเมื่อวันที่4มีนาที่ผ่านมาบริษัท ก็ได้มีการออกหุ้นกู้ที่ไม่ด้อยสิทธิ์แล้วก็ ไม่มีหลักประกันนะคะออกไป 30,000 ล้านบาทนะคะอายุเฉลี่ยประมาณ 5.5 ปีดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ 3.15% นะคะซึ่ง demand ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะคะ Oversubscribe ถึง 2.2 เท่านะคะซึ่งหลังจากนี้บริษัท นะคะก็ยังมีแผนการที่จะออกหุ้นกู้อีกในปีนี้ด้วยนะคะในช่วงประมาณ Quarter 4ของปีนี้นะคะประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ล้านบาทนะคะเพื่อที่เอามาชำระหุ้นกู้ที่ถึงครบกำหนดนะคะแล้วใช้ในการขยายธุรกิจต่างๆนะคะไม่ว่าจะใช้ในการลงทุนในตัว domestic renew นะคะลงทุนใน renew ในประเทศโรงไฟฟ้าเขื่อนนะคะพวกโครงการ มาบตาพุดนะคะโครงการพวกขยะอุตสาหกรรมต่างๆนะคะซึ่ง ก็คาดว่าดอกเบี้ยที่เราจะได้รับในครั้งต่อไปก็จะได้รับดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะคะมาจาก credit rating ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในประเทศที่ลดลงด้วยนะคะ สำหรับคาดการณ์ target การเติบโตของรายได้ในปีนี้เราก็ยังคงมองว่าจะเติบโตอีกประมาณ 25% นะคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะซึ่งตรงนี้ต้องเรียนนิดนึงว่ากราฟนะคะจะไม่ได้รับผลกระทบจาก ภาษีตอบโต้ของทรัมป์เลยนะคะเนื่องจากกราฟเราอยู่ในธุรกิจพลังงานนะคะแล้วก็มีสัญญาซื้อขายไฟระยะยาวกับทางภาครัฐด้วยแล้วก็ลูกค้าอุตสาหกรรมนะคะโดยลูกค้าอุตสาหกรรมเราเนี่ยก็กระจายไปหลายธุรกิจเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุก่อสร้างนะคะธุรกิจพวกชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ Food and Beverage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Packaging Automotive ต่างๆโดยสัดส่วนที่เราขายไฟให้ลูกค้าอุตสาหกรรมของกราฟจะมีเพียงแค่ 6% นะคะ ของปริมาณการขายไฟทั้งหมดนะคะที่เหลืออีก 94% เราก็จะขายให้กับทาง EGAT นะคะซึ่งตรงนี้ทำให้เราได้รับผลกระทบจำกัดด้วยจากการปรับลงของ FT นะคะ สำหรับปี 2025 นะคะก็จะมี growth ของเมกะวัตต์เกิดขึ้นใหม่ๆนะคะเพิ่มอีกประมาณ 1,500 เมกะวัตต์นะคะก็เกิดมาจากการเปิดดำเนินการนะคะของโครงการหินกองหน่วยที่2อีก770เมกะวัตต์นะคะซึ่งก็ได้เปิดดำเนินการไปแล้วตั้งแต่เดือนมกราที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะมีโครงการ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์บวกแบตเตอรี่อีกทั้งหมดรวมประมาณ7โครงการ เกือบ600เมกะวัตต์นะคะซึ่งคาดว่าจะเปิดดำเนินการในประมาณปลายปีนี้คือประมาณพฤศจิกาถึงธันวาปีนี้นะคะแล้วก็จะมีโครงการของ Gulf One ก็คือทำ Solar Rooftop ซึ่งจะค่อยๆทยอย COD อีกประมาณ110เมกะวัตต์ภายในปีนี้นะคะซึ่งก็จะทำให้ปีนี้ Gross เมกะวัตต์ของเราก็จะเพิ่มขึ้นจากประมาณ 15,000 เมกะวัตต์เพิ่มเป็น 16,500 เมกะวัตต์นะคะ สำหรับ Equity เมกะวัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นจาก 8,600 เมกะวัตต์เป็นประมาณ 9,600 เมกะวัตต์นะคะ ในส่วนของธุรกิจนำเข้า LNG นะคะ ในช่วง4เดือนแรกของปีนี้ ทาง Gulf LNG แล้วก็ทาง หินกองโฮลดิ้งนะคะก็ได้มีการนำเข้า LNG เข้ามาแล้วประมาณ19ลำนะคะก็ประมาณ 1.3 ล้านตันเพื่อนำไปใช้ในเป็นเชื้อเพลิงในโครงการโรงไฟฟ้า IPP 5,000 เมกะวัตต์ก็คือ GSRC แล้วก็ GPD นะคะแล้วก็ลูกค้าอุตสาหกรรมอีกของ SPP อีก19โรงในส่วนของลูกค้าอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ใช้ในโรงไฟฟ้าหินกองด้วยนะคะ ซึ่งปีนี้ก็เราคาดว่าจะนำเข้า LNG มาทั้งหมด เกือบ70ลำนะคะหรือประมาณ 4-5 ล้านตัน ธุรกิจอื่นก็จะมีโรงไฟฟ้าเขื่อนนะคะซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในช่วงของการพัฒนานะคะได้มีการเซ็น financing แล้วของโครงการปากแบ่งนะคะทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนไม่ว่าจะเป็นโครงไฟฟ้าปากแบ่งนะคะปากลายหรือโครงการหลวงพระบางนะคะ ในส่วนของธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานนะคะโครงการมอเตอร์เวย์นะคะ M6 นะคะคือสายบางปะอินโคราชก็คาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในปี 2026 นะคะกับ M81 หรือบางใหญ่กาญจนบุรีก็คาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในปีนี้นะคะ นอกจากนี้ก็มีโครงการ ถมทะเลมาบตาพุดนะคะซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการถมทะเลเสร็จสิ้นแล้วตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างตัว LNG Terminal นะคะในประมาณ Quarter 4 ปีนี้นะคะแล้วก็คาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ ประมาณ Quarter 1 ปี 2029 ซึ่งตรงนี้จะสอดคล้องกับ demand เรื่องของ Regasification ของประเทศด้วยนะคะซึ่งสามารถที่จะรองรับการใช้ประมาณ 8 ล้านตันต่อปีนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังนะคะตรงนี้เราก็จะมีกำหนด ที่จะรับมอบพื้นที่จากการท่าเรือของประเทศไทยนะคะในปลายปีนี้นะคะเพื่อจะเริ่มก่อสร้างท่าเทียบเรือนะคะ ในส่วนของธุรกิจดิจิทัลนะคะ ก็มี Data Center นะคะซึ่งเฟสแรกนะคะ25 เมกะวัตต์นะคะเราก็สามารถก็ก่อสร้างเสร็จแล้วแล้วก็สามารถทยอยเปิดให้บริการได้ในเดือนพฤษภานี้นะคะปัจจุบันเนี่ยลูกค้าที่มีอยู่ก็เกือบเต็มแล้วนะคะแล้วก็มีแผนการที่จะขยาย Data Center เพิ่มในเฟสที่2อีกนะคะไม่ต่ำกว่า50 เมกะวัตต์นะคะแล้วก็มีเป้าหมายที่จะให้บริการมากขึ้นเป็น 100 ถึง 200 เมกะวัตต์เลยนะคะภายใน 3-5 ปีข้างหน้าค่ะ สำหรับธุรกิจ Cloud นะคะที่เราได้มีการ partner กับทาง Google นะคะในการให้บริการเกี่ยวกับ Air Gap นะคะสำหรับหน่วยงานพวกหน่วยงานภาครัฐนะคะรัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรที่ต้องการเก็บข้อมูลที่เป็นความลับต่างๆเช่นธุรกิจทางการแพทย์อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีแผนที่จะเปิดให้บริการใน quarter 3นะคะในปีนี้นะคะแล้วเราก็มีแผนที่จะรวมศูนย์การให้บริการ Cloud ร่วมกับ AIS ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งปัจจุบัน AIS ก็เขาได้มีการ partner กับทาง Oracle Alloy Oracle นะคะในการให้บริการ Cloud เป็น Public Cloud เราก็อาจจะมีการทำงานร่วมกันด้วยในอนาคตนะคะ ธุรกิจ ดิจิทัลนะคะในตัว Binance กับ Binance นะคะปัจจุบันก็เป็นไปตามแผนนะคะ Market Share ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 23% นะคะแล้วก็มีคนเข้ามาทำ KYC เราเกือบๆ 200,000 คนแล้วนะคะแล้วก็มีเหรียญปัจจุบันเข้าไปใน list ในแพลตฟอร์มนี้อยู่ประมาณ323เหรียญเลยที่ list อยู่ในแพลตฟอร์มนี้นะคะ แล้วก็การลงทุนใน AIS นะคะภายหลังการควบรวมนะคะปัจจุบันก็หลังจากนี้เราจะถือหุ้นตรงในตัว AIS 40% แล้วนะคะซึ่งตรงนี้จะทำให้สามารถที่รับรู้กำไร ที่เพิ่มขึ้นนะคะประมาณเกือบๆ 4,000 ล้านบาทต่อปีเลยนะคะ ซึ่งปีนี้สัดส่วน กำไรของ GULF นะคะ ก็ 65% คาดว่าจะยังอยู่ในธุรกิจพลังงานนะคะอีก 35% ก็ การลงทุนใน AIS แล้วก็ส่วนอื่นเช่นพวก Digital Business ต่างๆค่ะ อันนี้เป็น อัปเดตนะคะ ทิศทางของปี 2025 ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของการออกหุ้นกู้นะคะเนื่องจากก่อนการควบรวมนะคะ Gulf Energy Development เราก็ได้เคยได้รับมตินะคะจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นในการที่จะออกหุ้นกู้ได้ ไม่เกิน 210,000 ล้านนะคะ พอหลังการควบรวมเสร็จนะคะมติดังกล่าวก็ได้สิ้นสุดลง ตามกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้น Gulf นะคะที่เป็นบริษัทใหม่จึงจำเป็นต้องมีการจัดประชุม EGM ขึ้นในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้นะคะเพื่อจะขออนุมัติวงเงินออกหุ้นกู้ใหม่จากผู้ถือหุ้นนะคะก็เลยอยากจะขอในการออกหุ้นกู้ไว้กับผู้ถือหุ้นคือไม่เกิน 300,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งปัจจุบัน Gulf ก็มียอดหุ้นกู้อยู่แล้ว 185,500 ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็เรามีแผนส่วนที่เหลือนะคะที่จะถึงเสริม 300,000 ล้านนะคะส่วนเพิ่มอีกประมาณเกือบๆ 120,000 ล้านมีแผนที่จะทยอยออกหุ้นกู้อีกในช่วง5ปีถึง10ปีข้างหน้าค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักๆที่จะเข้า EGM ในวันที่30 พฤษภาคมนี้ค่ะ หลังจากนี้เป็นเรื่องของผลประกอบการทางด้าน การเงินนะคะเดี๋ยวขอเชิญคุณณภัทรค่ะ
ค่ะ สำหรับผลประกอบการนะคะเนื่องจากว่าบริษัทได้มีการควบรวมบริษัทเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2025 นะคะดังนั้นผลประกอบการของไตรมาส 1 ปี 2025 ที่บริษัทรายงานจะยังเป็นผลประกอบการของบริษัท Gulf Energy Development หรือว่า Gulf เดิมนะคะซึ่งยังมีสถานะเป็นนิติบุคคลอยู่จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2025 ค่ะ รายได้สำหรับไตรมาส 1 ปี 2025 นะคะเท่ากับ 32,343 ล้านบาทซึ่งอยู่ในระดับใกล้เคียงกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ในส่วนของกำไร EBITDA เท่ากับ 11,445 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 21.4% จาก 9,427 ล้านบาทในไตรมาส 1 ของปี 2024 ค่ะ กำไรจากการดำเนินงานหรือว่า Core Profit เท่ากับ 5,335 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 28.5% จาก 4,152 ล้านบาทในปีก่อนและกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่เท่ากับ 5,395 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 54.2% จาก 3,499 ล้านบาทในปีก่อนค่ะ โดยผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นสาเหตุหลักมาจากการเติบโตของธุรกิจพลังงานค่ะ ซึ่งไตรมาส 1 ปี 2025 เป็นไตรมาสแรกที่บริษัทรับรู้ผลกำไรเต็มไตรมาส ครบทั้ง 4 หน่วยของโรงไฟฟ้า IPP GPD นะคะซึ่งขณะกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ 2,650 เมกะวัตต์ค่ะ โรงไฟฟ้านี้ก็ทยอยเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์มาตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2024 ค่ะ และยังรับรู้ผลกำไรเต็มไตรมาสของโรงไฟฟ้าหินกองซึ่งเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ครบทั้ง 2 หน่วยรวมเป็น 1,540 เมกะวัตต์โดยหน่วยที่ 2 ได้ COD ไปในเดือนมกราคม 2025 ค่ะ นอกจากนี้บริษัทยังรับรู้ผลกำไรจากโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และโครงการพลังงานแสงอาทิตย์บวกแบตเตอรี่จำนวน 5 โครงการรวม 532 เมกะวัตต์ที่ COD ไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ และยังรับรู้ส่วนแบ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นจาก InTouch ซึ่งสาเหตุหลักมาจากผลประกอบการของ Advance ที่ดีขึ้นจาก ARPU ที่เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายแพ็กเกจที่มีมูลค่าสูงขึ้นการส่งเสริมการใช้งานของเครือข่าย 5G และประกอบกับการบริหารต้นทุนและค่าใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของงบฐานะการเงินณวันที่ 31 มีนาคม 2025 นะคะทรัพย์สินรวมเท่ากับ 522,478 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 5.3% ณวันจาก 496,202 ล้านบาทณวันที่ 31 ธันวาคม 2024 โดยหลักก็มาจากลูกหนี้การค้าที่เพิ่มขึ้นจากการจำหน่าย LNG ที่ดินอาคารและอุปกรณ์สุทธิที่เพิ่มขึ้นจากความคืบหน้าในการก่อสร้างของโครงการโซลาร์ฟาร์มและดาวเทียมของไทยคมนะคะและเงินกู้ยืมระยะยาวแก่กิจการที่เกี่ยวข้องกันเพื่อการลงทุนในโครงการ Outer Downsing ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ประเทศอังกฤษค่ะ หนี้สินรวมเท่ากับ 376,802 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 10.1% จากวันที่ 31 ธันวาคม 2024 จากการออกหุ้นกู้ของบริษัทจำนวน 30,000 ล้านบาทในเดือนมีนาคม 2025 หักด้วยการชำระคืนหุ้นกู้ที่ถึงกำหนดไถ่ถอนในไตรมาส 1 2025 และเจ้าหนี้การค้าที่เพิ่มขึ้นจากการจัดซื้อ LNG อย่างไรก็ตามนะคะเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงินลดลงจากการคืนเงินกู้ตามกำหนดของบริษัทในระหว่างงวดค่ะ ส่วนของผู้ถือหุ้นเท่ากับ 145,676 ล้านบาท ลดลง 5.3% จาก 153,840 ล้านบาทในปีก่อน โดยการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดจากการเพิ่มขึ้นของกำไรจากการดำเนินงานของกลุ่มบริษัท หักด้วยการจ่ายเงินปันผล และการลดลงของมูลค่ายุติธรรมของสัญญาแลกเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับ Net Interest Bearing Debt to Equity ณ วันที่ 31 มีนาคม 2025 อยู่ที่ 1.96 เท่า ซึ่งก็ยังต่ำกว่าตัว Bond Covenant ที่ 3.5 เท่าค่ะ และสำหรับช่วงถัดไปขอเข้าสู่ช่วง Q&A เลยค่ะ
ครับก็ ใน คำถามนะครับที่ส่งมาทางออนไลน์นะครับก็ คำถามแรกก็จะเป็นเรื่องของการเติบโต รายได้ปีนี้จะมากกว่าของปี 2567 ประมาณเท่าไหร่ครับ นี่คุณยุพพินอาจจะช่วยตอบได้
ค่ะก็จะโตขึ้นคาดว่าอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปอะค่ะอยู่ที่ประมาณ
รายได้
25% นะคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
คำถามถัดไปนะครับแนวโน้ม ผลประกอบการไตรมาส 2ของปีนี้จะเป็นอย่างไรและคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องหรือไม่เพราะอะไร
แนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 2คาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่องอะค่ะก็เพราะว่าเรามีโครงการที่เปิดดำเนินการครบไปหมดแล้วว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า
ไตรมาส 2
หินกองที่ครบทั้ง2ยูนิตนะคะแล้วก็จะมีกราฟวันที่ค่อยๆทยอยเปิดดำเนินการเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ไตรมาส 2ก็ถือเป็นไตรมาสที่ มองแล้วเป็นมี
น่าจะมีพวก
เรื่องของตัว
ลม
ลมที่ดีค่ะ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะมีการเติบโตต่อเนื่องนะครับ ส่วนเรื่องมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องงบลงทุนในปีนี้นะครับ มีบัดเจ็ตประมาณเท่าไหร่และจะใช้ทำอะไรบ้างนะครับ
มองว่าปีนี้เตรียมงบลงทุนประมาณ 30,000 ล้านนะคะสำหรับปีนี้ประมาณ 30,000 ล้านนะคะซึ่งหลักๆจะก็ลงทุนในธุรกิจพลังงานหมุนเวียนในประเทศนะคะก็คือ โครงการโซล่าในประเทศโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในประเทศโรงไฟฟ้าเขื่อนที่ต้องเริ่มลงทุนแล้วนะคะแล้วก็มีโครงการพวกมาบตาพุดแล้วก็ Data Center เป็นหลักค่ะ
ครับ ก็รายละเอียดก็สามารถดูได้ในสไลด์ที่โชว์อยู่นะครับ มีคำถามว่าบริษัทจะลงทุนโรงไฟฟ้าในสหรัฐเพิ่มขึ้นหรือไม่มีความก้าวหน้าอย่างไรและคาดว่าจะชัดเจนเมื่อไหร่นะครับก็ เรียนว่าตอนนี้เรามีอยู่1โรงนะครับที่อเมริกานะครับแถวชิคาโกนะครับก็ยังไม่ได้มีแผนชัดเจนว่าจะเข้าเพิ่มเติม มากน้อยอย่างไรนะครับแต่เราก็ ดู หาโอกาสที่จะ ทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับความชัดเจนตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็ยังโฟกัสอยู่ที่1โครงการอยู่นะครับ
ก็ขอเพิ่มนิดนึงผลประกอบการไตรมาสที่2เมื่อกี้ลืมก็คือเราจะได้รับ Dividend ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะจากการลงทุนในตัว KBank ด้วยค่ะ
ครับ ก็ คำถามที่ส่งมานี่หมดแล้วนะครับมีวันนี้มีแค่ 2-3 คำถามนี่เองนะครับ ก็ ถ้าท่าน นักลงทุนมีคำถามเพิ่มเติมก็ยินดีนะครับ ก็ระหว่างที่รอก็ ผมอาจจะอัปเดตโครงการที่เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับก็จะ อย่างที่คุณยุพาพินพูดนะครับเราก็จะเน้นของในเรื่อง Renew นะครับเพราะว่าเป็น ไฟฟ้าสะอาดนะครับก็จะเน้นในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมนะครับเรื่องของโซล่านะฮะแล้วเดี๋ยวปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องของ เทคโนโลยีเรื่องแบตเตอรี่เข้ามาช่วยนะครับ เรื่องของ waste to energy นะครับในเรื่องของการเอาขยะหรือขยะทั้งชุมชนทั้งอุตสาหกรรมนะครับ มาทำให้ ประเทศเราของเราเนี่ยสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็กรีนขึ้นนะครับในเรื่องของไฮโดรเราก็เน้นลงทุนนะครับในเขื่อน เราส่วนใหญ่ที่เราลงทุนก็จะเป็นเขื่อนที่ เป็น run off river นะครับก็ไม่ได้ทำลายป่าไม้แต่อย่างใดนะครับก็จะเป็นไฟฟ้าที่สะอาดนะฮะก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราโฟกัสอยู่ ในเรื่องของแก๊สที่เราทำอยู่ก็จะเป็นเรื่องของ Terminal กับเรื่อง Trading นะครับอันนี้ก็เพื่อเสริมความมั่นคงของประเทศนะครับว่าตัว ต้องเรียนให้ทราบว่า LNG Terminal ที่3เนี่ยมีความจำเป็นกับประเทศมากนะครับเพราะว่า ถ้าดูถึงเรื่อง รายละเอียด เป็นรายชั่วโมงแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า LNG ที่มีอยู่2 Terminal ในประเทศไทยเนี่ยไม่เพียงพอแล้วนะครับโดยเฉพาะในเดือนเมษาหรือว่าเดือนพฤษภาที่มีความต้องการใช้ไฟเยอะนำเข้าตัว LNG เยอะเนี่ยตัว Regas Capacity เนี่ยไม่เพียงพอเป็นรายชั่วโมงนะครับถ้าไปดูภาพรวมเป็นรายปีเนี่ยอาจจะ mislead ดูเหมือนกับว่าประเทศมี LNG Terminal เยอะอยู่นะครับแต่ถ้าดูลึกลงไปถึงรายละเอียดแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว Terminal ที่3เนี่ยมีความจำเป็นกับความมั่นคงของประเทศมากนะครับ ส่วนเรื่อง Infrastructure เนี่ยเราก็คงดูในเรื่องของ Container Port นะครับก็เพื่อส่งเสริมการส่งออกนำเข้าของประเทศนะครับ ยิ่งเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีรถไฟนะครับจาก คุนหมิงลงมาที่แหลมฉบังแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสที่จะ นำเข้าส่งออกผ่านช่องทางของแหลมฉบังได้มากขึ้นนะครับ ตัว มอเตอร์เวย์ก็ อีกสักประมาณครึ่งปีปีนึงก็จะเปิดดำเนินการนะครับตอนนี้ก็ภาครัฐก็เปิดทยอยให้ใช้งานได้เป็นบางช่วงนะครับส่วนที่เรา รับงานมาจากทางภาครัฐเนี่ยก็เราก็ เข้าไปทำงานเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของ โทพลาซ่านะครับเรื่องของสัญญาณจราจรเรื่องของ Traffic Management ต่างๆนะครับอันนี้ก็ยังเป็นไปตามแผนนะครับ ดิจิทัลก็ ในเรื่องของ Data Center นะครับอันนี้ประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับว่า ทั้งสิงคโปร์มาเลก็เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างจะเต็มนะครับเมืองไทยก็จะถือว่าเป็นได้โอกาสนะครับเป็น opportunity ที่จะได้ขยายงานในส่วนของ Data Center ด้วยนะครับ มีคำถามเพิ่มขึ้นมา 2-3 คำถามนะครับ ความคืบหน้าดีล M&A ปีนี้มีกี่โครงการและชัดเจนเมื่อไหร่ที่ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ต้องเรียนว่าเราดูอยู่ตลอดนะครับเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรแล้วก็ยัง อาจจะยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะณเวลานี้นะครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับ ผลกระทบจากกำแพงภาษีของสหรัฐมีหรือไม่ บริษัทมีแนวโน้มการบริหารอย่างไรนะครับนี่คุณพินก็
ก็ได้ตอบไปแล้ว
ได้ตอบไปแล้วนะครับใน present ในช่วงต้นๆนะครับ อยากทราบถึงเหตุผลที่เข้าไปถือหุ้น KBank เพิ่มขึ้น มีแผนร่วมงานกับ KBank หรือไม่นะครับ
ต้องขอเรียนนี้นะคะว่า GULF จริงๆแล้วนอกเหนือไปจากธุรกิจพลังงานธุรกิจ Infrastructure แล้วก็ธุรกิจดิจิทัลนะคะ GULF เราจริงๆแล้วก็มีพอร์ตในการลงทุนอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในพวกธุรกิจพวก Climate Change นะคะพวก Target Global KKR แล้วก็จะมีพอร์ตเรื่องการลงทุนของเราอยู่แล้วนะคะการลงทุนใน KBank จริงๆแล้วถือเป็นการลงทุนทั่วไปนะคะซึ่ง เราจะได้รับ Dividend แล้วก็ Upside จากราคาหุ้นอยู่แล้วนะคะ เนื่องจาก KBank ก็เป็นแบงก์ที่มีการจ่ายเงินปันผลที่ดีนะมีความมั่นคงนะคะแล้วก็จ่ายเงินปันผลมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2020 ที่ผ่านมา Payout ratio ของถ้าไปดู Payout ratio ของ KBank ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ 20% นะคะที่ผ่านมาล่าสุดก็จ่าย Payout ratio อยู่ที่ 59% นะคะแล้วก็เป็นก็คือมองว่าได้ Dividend yield ค่อนข้างดีมองว่าอยู่ที่ประมาณ 7-8% นะคะแล้วก็ valuation ก็ค่อนข้างดีนะคะ price to book ก็ต่ำนะคะอยู่ที่ 0.6 0.7 เท่าเองนะคะ PE ก็ต่ำ 7-8 เท่านะคะได้dividend yield ที่ดีเพราะฉะนั้นเรามองว่าเป็นบริษัทที่เป็นแบงก์ที่มีพื้นฐานดีมากๆอยู่แล้วนะคะก็ถือเป็นการลงทุนทั่วไปอย่างหนึ่งที่จะได้รับ dividend ที่เข้ามาค่ะแต่ก็ยังไม่ได้มีแผนการที่จะร่วมงานกับทาง KBank ยังไงค่ะเป็นการลงทุนเฉยๆในปัจจุบันค่ะ
ครับก็ ไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ แสดงว่า present ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านนักลงทุนมากนะครับที่เข้ามาชมตัว Opportunity Day วันนี้นะครับก็เดี๋ยวพบกันอีกนะใน quarter ถัดๆไปนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ